สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้าส่งลูกค้านะครับ มาในรูปแบบใหม่นะครับผม หลังจากนี้ไปเราก็จะขายชุดละ230 บาทนะครับ ต่อ1ชุดนะครับ230 บาทต่อ1ชุดนะครับผม ลดจาก350 บาทนะครับ เพราะว่า ขนส่งมันเปลี่ยนไปนะครับ น้ำหนักไม่เกิน10 กิโลนะครับ แต่กระทั่งชุดละ230 บาทครับลดลงมาแล้วครับผมรวมส่งเลยนะครับ สนใจก็สั่งมาได้ครับเดี๋ยวผมจะให้ได้เบิ่งว่า1ชุดเป็นยังไงนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม
งาวแฮะ
โอ้โห ดูความงาม นี่ครับหญ้า งามแห้งครับ งามอีก รีบสั่งเข้ามาด้วยครับ นี่นะครับ1ชุด230 บาทนะครับ ก็จะได้ประมาณ2กระสอบนี่นะเดี๋ยว นี่ครับ1ชุดจะได้2กระสอบนะครับ230 บาทรวมส่งนะครับผม นี่ครับ1ชุด2กระสอบนะครับย้ำ2กระสอบนะครับ1ชุด น้ำหนักไอ้2ชุดนี่2กระสอบนี่รวมบ่ถึงบ่เกิน10 กิโลนะครับบอกไปเลย ว่า2กระสอบนี่บ่เกิน10 กิโลครับเพราะว่า ขนส่งมันจำกัดน้ำหนักนะครับผมแล้วก็ความยาวของกระสอบนะครับ ก็เลยต้องปรับ เปลี่ยนใหม่นะครับ
หลายอยู่ครับ
ในไลฟ์อยู่ โอเคครับ
ไม่ได้ไหนผมเอาถึงเอาหนาโอ้ย โอ้ย
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มานำเสนอขายหญ้าเฉยๆนะครับผม หญ้าของเรามีการเปลี่ยนแปลงการส่งนะครับ เนื่องจาก ขนส่งนะครับ ได้ส่งข้อมูลมาบอกว่า น้ำหนักห้ามเกิน 10 กิโลแล้วก็ความยาว ห้ามเกินเมตรนะครับ ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ มาเป็น ชุดละ 230 บาทนะครับ จาก 350 บาทนะครับ มาเป็น 230 บาทรวมส่งนะครับผม หนึ่งชุดนะสิได้2กระสอบนะครับ ผมจะเฮ็ดไว้1ชุด2กระสอบนะครับ ราคาชุดละ 230 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้ด้วยครับผม ตามเบอร์โทรนะครับผม ที่ลงไว้นะครับผม ยังไงก็ชอบดูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะลงครับนำเสนอคลิปเกี่ยวกับวัวแล้วก็หญ้านะครับผมหญ้าซิกแนลนะครับผม โอเคครับ บาย